ผมยังคงรักภรรยาของผมแต่เป็นเวลา3 ปีแล้วที่ผมไม่กล้าแตะต้องเธอนี่ไม่ใช่คำบ่นแต่เป็นความเจ็บปวดเงียบๆของชายที่ชื่อคุณสมชายวัย 72 ปีจากจังหวัดเชียงใหม่เขาเคยเป็นคนที่แข็งแรงมากเป็นเสาหลักของครอบครัวแต่ทว่าเพียงเพราะนิสัยเล็กๆอย่างหนึ่งในทุกบ่ายนั่นคือกินถั่วลิสงหนึ่งกำมือที่ดูเหมือนจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพแต่พละกำลังความเป็นชายของเขากลับค่อยๆเลือนหายไปไม่ใช่เพราะวัยชราแต่เป็นเพราะสารพิษเล็กน้อยในถั่วเหล่านั้นที่ค่อยๆทำลายการทำงานของตับลดระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและขัดขวางไม่ให้เลือด ไหลเวียนไปยังที่ที่ควรจะเป็น ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่เคารพท่านเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมฉันยังรู้สึกแข็งแรงดีแต่กลับไม่สามารถแสดงความรักต่อคู่ของฉันได้อีกต่อไปบางทีคำตอบอาจอยู่ในของว่างที่ท่านรับประทานทุกวันในวิดีโอวันนี้ดิฉันในฐานะแพทย์ที่รับฟังเรื่องร้องเรียนที่ซ่อนอยู่ของชายสูงวัยมานานกว่า 30 ปีจะมาแบ่งปันเรื่องราวของถั่ว3ชนิดที่กำลังบั่นทอนความเป็นชายและถั่วอีก3ชนิดที่สามารถช่วยให้ท่านฟื้นฟูพละกำลังตามธรรมชาติได้โดยไม่ต้องพึ่งยาแต่ก่อนอื่นท่านและคู่สมรสรับประทานถั่วชนิดใดกันบ้างในแต่ละวันกรุณาแสดงความคิดเห็นไว้ได้เลยค่ะเพราะอาจเป็นไปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในวันนี้อาจช่วยรักษาความใกล้ชิดของท่านในวันพรุ่งนี้ได้ วันนี้ดิฉันคือแพทย์หญิงรัชดาพรฤกษ์ยินดีวัย 65 ปีจะมาพูดคุยอย่างจริงใจกับทุกท่านจากประสบการณ์ 30 ปีในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุเราจะมาสำรวจถั่ว 3 ชนิดที่ควรหลีกเลี่ยงและถั่วอีก 3 ชนิดที่ควรเลือกเพื่อรักษาความมีชีวิตชีวาของท่านชายในวัยชราท่านกำลังรับประทานถั่วชนิดใดชนิดหนึ่งทุกวันโดยไม่รู้ถึงผลกระทบต่อร่างกายของท่านหรือไม่ เรามาทบทวนเรื่องนี้กันตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่เคารพมีถั่วชนิดหนึ่งที่เรามักจะมองว่าเป็นมิตรราคาถูกหาซื้อง่ายและเป็นของว่างยามบ่ายยอดนิยมนั่นคือถั่วลิสงคุณปรีชาวัย 69 ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีเคยเป็นชาวนาที่มีสุขภาพแข็งแรงเปี่ยมด้วยความรักต่อภรรยาและมีพลังงานล้นเหลืออยู่เสมอทุกวันหลังเลิกงานเขาจะกินถั่วลิสงทอดเค็มหนึ่งกำมือพร้อมกับดื่มชาและพูดคุยแต่แล้วเขาก็ค่อยๆเริ่มรู้สึกเหนื่อยง่ายและหมดความต้องการทางเพศผมยังรักภรรยาของผม แต่ร่างกายของผมไม่เชื่อฟังอีกต่อไปแล้ว เขากล่าวด้วยแววตาเศร้าสร้อย ท่านคะสาเหตุหลักไม่ใช่แค่อายุเพียงอย่างเดียวงานวิจัยจำนวนมากรวมถึงผลงานตีพิมพ์ในปี 2021 จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแสดงให้เห็นว่าถั่วลิสงเป็นถั่วชนิดหนึ่งที่ปนเปื้อนสารอะฟลาท็อกซินได้ง่ายที่สุดซึ่งเป็นสารพิษจากเชื้อรา Aspergillus flavus สารนี้สามารถสะสมในตับ ทำให้ตับถูกทำลายอย่างเรื้อรังรบกวนระบบฮอร์โมนและลดการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายที่สำคัญที่สุดไม่เพียงเท่านั้นถั่วลิสงยังมีโอเมก้า 6 สูงอีกด้วยหากไม่สมดุลกับโอเมก้า 3 ก็จะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบไหลเวียนโลหิตโดยเฉพาะหลอดเลือดเล็กๆที่นำไปสู่อวัยวะสำคัญของผู้ชายผลก็คือมีเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอสำหรับการแข็งตัวหรืออวัยวะเพศแข็งตัวได้ไม่เต็มที่และไม่นานนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผู้ชายหลายคนอย่างคุณปรีชาค่อยๆสูญเสียความหลงใหลในบ้านของตัวเองไปอย่าง เงียบๆหากท่านกำลังรับประทานยาละลายลิ่มเลือดถั่วลิสงและน้ำมันถั่วลิสงสามารถลดประสิทธิภาพของยาได้นอกจากนี้ในถั่วที่ขายตามท้องตลาดมักมีน้ำตาลไขมันทรานและเกลือในปริมาณมากซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของหลอดเลือดและหัวใจท่านรับประทานถั่วลิสงทุกวันหรือไม่และร่างกายของท่านกำลังส่งสัญญาณความเหนื่อยล้าที่ ท่านยังไม่ทันได้ฟังหรือเปล่า เรายังสามารถรับประทานอาหารที่อร่อยและดีต่อสุขภาพได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเลือกชนิดของถั่วให้เหมาะสมถั่วลิสงแม้จะราคาถูกและคุ้นเคย แต่อาจเป็นศัตรูที่ซ่อนเร้น ซึ่งค่อยๆบั่นทอนความมีชีวิตชีวาของชายสูงวัยเริ่มสังเกต และหากจำเป็นก็จงกล้าที่จะหยุดเพื่อตัวท่านเอง และเพื่อคู่ชีวิตที่ยังคงอยู่เคียงข้างท่านอย่างซื่อสัตย์ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่เคารพมีถั่วชนิดหนึ่งที่มักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราเนื้อสัมผัสนุ่มรสชาติเบาหวาน และมันมักจะมอบให้เป็นของขวัญหรือรับประทานคู่กับชายามบ่ายนั่นคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์แต่ทว่ามีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าเบื้องหลังเปลือกที่ดูสง่างามนั้น มีบางสิ่งที่ผู้ชายอายุเกิน 60 และ 70 ปีต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง ดิฉันยังจำคนไข้เก่าแก่คนหนึ่งของดิฉันได้อย่างชัดเจนคุณวิรัตทนายความเกษียณอายุจากกรุงเทพมหานครเขาสูงใหญ่และพูดจาสุขุมเขามาหาดิฉันไม่ใช่เพราะ อาการป่วยที่เฉพาะเจาะจงแต่เพียงแค่พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าผมยังรักภรรยาของผมอยู่ครับคุณหมอแต่ทุกครั้งที่ผมอยากจะใกล้ชิด ขาของผมมันอ่อนแรงปวดหลังและทุกอย่างมันรู้สึกยากไปหมดเมื่อดิฉันถามเกี่ยวกับอาหารการกินของเขาคำตอบของเขาก็คือค่อนข้างดีต่อสุขภาพไม่สูบบุหรี่กินอาหารเป็นเวลาและทุกบ่ายจะกินเม็ดมะม่วงหิมพานต์ 2-3 เม็ดเพื่อเพิ่มสารอาหาร นิสัยเล็กๆน้อยๆนั่นเองที่กลายเป็นต้นตอของปัญหาใหญ่ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลในปี 2020 เตือนว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีระดับออกซาเลตสูงมากออกซาเลตเป็นสารที่สามารถจับกับแคลเซียมในลำไส้ทำให้ร่างกายไม่สามารถดูดซึมแคลเซียมได้ซึ่งในที่สุดจะทำให้กระดูกอ่อนแอลงโดยเฉพาะบริเวณกระดูกเชิงกรานและกระดูกสันหลังส่วนล่างซึ่งเป็นสองส่วนที่ส่งผลโดยตรงต่อท่าทางและความทนทานในระหว่างการมีเพศสัมพันธ์กับคู่ครองไม่เพียงเท่านั้นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ยังมีดัชนีน้ำตาลค่อน ข้างสูงเมื่อเทียบกับถั่วชนิดอื่นๆและมีคาร์โบไฮเดรตจำนวนมากการบริโภคเป็นประจำอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดผันผวนซึ่งจะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินเมื่อระดับอินซูลินยังคงสูงเป็นเวลานานระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะลดลงซึ่งเป็นปัจจัยกำหนดความมีชีวิตชีวาและความแข็งแกร่งของผู้ชาย ผู้สูงอายุหลายคนมีฟันที่อ่อนแอหรือกลืนลำบากเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั้นนิ่มก็จริงแต่ก็ลื่นและมีขนาดค่อนข้างใหญ่หากเคี้ยวไม่ละเอียดอาจทำให้สำลักได้ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ไม่น้อยสำหรับผู้ที่เคยมีอาการปากแห้งหรือมีความผิดปกติของเส้นประสาทสั่งการท่านเคยคิดบ้างไหมว่าเพียงแค่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไม่กี่เม็ดที่บริโภคทุกบ่ายซึ่งถือเป็นนิสัยที่ดีต่อสุขภาพเพื่อรักษากระดูกให้แข็งแรงกลับกลายเป็นการทำให้ร่างกายของท่านอ่อนแอลงทีละน้อยทุกวัน ฟังดูอาจจะแปลกแต่ในวัยหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การกินให้อิ่มแต่คือการกินให้ถูกต้องบางทีอาจถึงเวลาที่ต้องทบทวนใหม่ไม่ใช่เพราะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไม่ดีแต่เพราะในวัยนี้ร่างกายได้เปลี่ยนไปและต้องการทางเลือกที่รอบคอบและเหมาะสมกว่า ท่านสุภาพบุรุษที่เคารพหากวันหนึ่งท่านรู้สึกปวดหลังเมื่อพยายามก้มลงไปกอดภรรยาหรือขารู้สึกไม่มั่นคงเมื่อจะก้าวเข้าไปใกล้บางทีผู้ร้ายอาจไม่ใช่อายุแต่เป็นโหลเม็ดมะม่วงหิมพานต์ในห้องนั่งเล่นเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนั้นอาจส่งผลกระทบใหญ่หลวงได้หากไม่ใส่ใจ ในทำนองเดียวกันท่านเคยสังเกตไหมว่าแม้ว่าอาหารการกินจะดูครบถ้วนแต่ร่างกายกลับผอมลงอาหารรสชาติจืดชืดและบางครั้งก็มีรสโลหะแปลกๆในปาก ถ้าใช่เป็นไปได้อย่างมากว่าสาเหตุไม่ได้มาจากอาหารจานหลักบนโต๊ะอาหารของท่าน แต่มาจากสิ่งเล็กๆสิ่งหนึ่งนั่นคือเมล็ดสนถั่วเม็ดเล็กเรียวสีครีมอ่อนที่มักจะโรยบนสลัดพาสต้าหรือกินเป็นของว่างหรูๆแต่สำหรับผู้สูงอายุเมล็ดสนอาจเป็นตัวก่อกวนระบบประสาทการรับรสและประสิทธิภาพของยาอย่างเงียบๆดิฉันจำคนไข้ของดิฉันได้คุณศักดาอายุ 72 ปีอาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เขาเป็นคนที่มีรสนิยมในการทำอาหารที่ละเอียดอ่อนชอบลองเมนูใหม่ๆและชื่นชอบอาหารยุโรปเบาๆแต่เมื่อเร็วๆนี้เขาบ่นว่าอาหารไม่อร่อยอีกต่อไปนอกจากนี้ความดันโลหิตของเขาก็ขึ้นขึ้นลงๆแม้ว่าจะกินยาเป็นประจำก็ตามเมื่อดิฉันสืบค้นนิสัยของเขากลับไปปรากฏว่าเขามักจะบริโภคเมล็ดสนทุกคืนโดยผสมในโยเกิร์ตหรือสลัดผักและนี่คือประเด็นสำคัญ งานวิจัยจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขในปี 2022 แสดงให้เห็นว่าเมล็ดสนสามารถทำให้เกิดภาวะปากสน ซึ่งเป็นภาวะที่ปากมีรสชาติเหมือนโลหะเป็นเวลาหลายวันทำให้เบื่ออาหารขาดสารอาหารน้ำหนักลดและอ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุไม่เพียงเท่านั้นเมล็ดสนยังมีสารประกอบที่ออกฤทธิ์ซึ่งสามารถทำปฏิกิริยากับยาโดยทั่วไปมากกว่า 60 ชนิดรวมถึงยาลดความดันโลหิตยาโรคหัวใจยาละลายลิ่มเลือดและแม้กระทั่งยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศปฏิกิริยานี้สามารถลดประสิทธิภาพของยาหรือแม้กระทั่งกระตุ้นให้เกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายเช่นจังหวะการเต้นของหัวใจผิดปกติเลือดออกผิดปกติหรือความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน ด้วยรูปทรงที่เล็กและลื่นเมล็ดสนจึงสามารถติดคอได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาในการกลืนหรือมีอาการปากแห้งความเสี่ยงต่อการสำลักหรือหายใจไม่ออกนั้นมีอยู่จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากบริโภคขณะนอนราบหรือเคี้ยวไม่ละเอียด ดังนั้นท่านเคยมีอาการขมในปากเบื่ออาหารหรือรู้สึกว่ายาไม่ได้ผลดีเหมือนเมื่อก่อน หรือไม่ทั้งๆที่กินตรงเวลา ถ้าใช่ลองตรวจสอบโหลเมล็ดสนในครัวของท่านดูท่านอาจกำลังบริโภคของว่างที่ดูหรูหราแต่กลับทำลายสุขภาพจากภายในอย่างเงียบๆเมล็ดสนไม่ใช่ศัตรูแต่ไม่เหมาะกับทุกวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยทองที่ร่างกายมีความไวต่อรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของอาหารเป็นอย่างมากอาหารหรูสำหรับคนหนุ่มสาวบางครั้งอาจกลายเป็นภาระต่อสุขภาพของผู้สูงอายุได้ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีหลังจากทำความเข้าใจเกี่ยวกับถั่ว3ชนิดที่เคยคิดว่าดีแต่กลับบั่นทอนความมีชีวิตชีวาของชายสูงวัยอย่างเงียบๆตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเข้าสู่ส่วนที่สำคัญกว่านั่นคือถั่วผู้ช่วยชีวิต3ชนิดที่สามารถช่วยให้ร่างกายแข็งแรงได้อย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องพึ่งยา ชนิดแรกที่ดิฉันอยากจะพูดถึงคืออัลมอนด์แม้จะเล็กและเรียบง่ายแต่อัลมอนด์ก็มีพลังมหาศาลสำหรับผู้ชายวัยหลัง 60 ปีอัลมอนด์อุดมไปด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมโปรตีนจากพืชและไขมันดีซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็น ทั้งหมดสำหรับการรักษากระดูกให้แข็งแรงกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและการไหลเวียนของเลือดที่ราบรื่นไปจนถึงหลอดเลือดฝอยที่เล็กที่สุดรวมถึงในบริเวณที่บอบบางที่สุดไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่การศึกษาในปี 2022 ในวารสาร Journal of Nutrition and Aging ได้พิสูจน์ว่าชายสูงวัยที่บริโภคอัลมอนด์ทุกวันมีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงขึ้น 15% การไหลเวียนโลหิตดีขึ้นและลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนที่กระดูกสะโพกลงถึง 23% ซึ่งเป็นบริเวณที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาความมั่นคงระหว่างการใกล้ชิด ดิฉันจำคุณฉัตรชัยอายุ 68 ปีจากจังหวัดนนทบุรีได้เข้ามาปรึกษาด้วยอาการเวียนศีรษะบ่อยปวดสะโพกและเสียการทรงตัวทุกครั้งที่ต้องการใกล้ชิดกับภรรยาเมื่อดิฉันถามเกี่ยวกับอาหารการกินของเขาเขาบอกว่าเขารู้สึกแข็งแรงดีแต่กินแค่ข้าวขาวผักเล็กน้อยและไม่กินถั่วเลยดิฉันแนะนำให้เขาลองเพิ่มอัลมอนด์ที่ไม่ใส่เกลือ 10-12 เม็ดทุกเช้าโดยกินโดยตรงหรือแช่ในน้ำอุ่นเพื่อให้นิ่มลงหลังจากผ่านไป1 เดือนเขากลับมาพร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสคุณหมอครับผมรู้สึกว่าผมยืนตัวตรงขึ้นเอวไม่ปวดแล้วและรู้สึกมีแรงกลับมา ภรรยาของผมก็มีความสุขมากขึ้นด้วย เหตุผลก็คือแคลเซียมและแมกนีเซียมในอัลมอนด์ช่วยเสริมสร้างกระดูกเชิงกรานโปรตีนและไขมันดีช่วยฟื้นฟูมวลกล้ามเนื้อ สารต้านอนุมูลอิสระช่วยสนับสนุนความจำและอารมณ์และใยอาหารตามธรรมชาติช่วยให้การย่อยอาหารดีขึ้นป้องกันอาการท้องอืดที่มักจะรบกวนความใกล้ชิดและวิธีที่ถูกต้อง ในการบริโภคอัลมอนด์คืออะไร ทุกวันท่านสามารถรับประทานอัลมอนด์ดิบหรืออบแห้งที่ไม่ใส่เกลือประมาณ 10-12 เม็ดโดยควรรับประทานในตอนเช้าหรือตอนกลางวันเป็นของว่างหากฟันอ่อนแอสามารถแช่อัลมอนด์ในน้ำอุ่นเป็นเวลา 4-6 ชั่วโมงเพื่อให้นิ่มและเคี้ยวง่ายขึ้นหลีกเลี่ยงอัลมอนด์ที่เคลือบน้ำตาลน้ำผึ้งหรือทอดด้วยน้ำมันอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคืออย่ากินเกิน 20 เม็ดต่อวันเพื่อหลีกเลี่ยงอาการท้องอืดหากท่านมีประวัติเป็นนิ่วในไตชนิดออกซาเลตควรปรึกษาแพทย์ก่อนสำหรับผู้ที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดต้องแน่ใจว่าบริโภคเฉพาะอัลมอนด์ธรรมดาที น้ำไม่ปรุงแต่งรสชาติเท่านั้นท่านสุภาพบุรุษที่เคารพอัลมอนด์เพียงกำมือเล็กๆในแต่ละวันไม่เพียงแต่ทำให้กระดูกแข็งแรงกล้ามเนื้อกระชับและจิตใจแจ่มใสแต่ยังช่วยให้ชายสูงวัยรักษาสมรรถภาพความมั่นใจในตนเองและความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่สมบูรณ์กับคู่ครองได้ ดังนั้นเช้าวันพรุ่งนี้ขณะที่ท่านเตรียมอาหารเช้า บาบาท่านสามารถถามตัวเองได้ว่าวันนี้ฉันจะเลือกความแข็งแกร่งหรือจะปล่อยให้ความเหนื่อยล้าเข้าครอบงำอย่างเงียบๆหลังจากเข้าใจประโยชน์ของอัลมอนด์ซึ่งเป็นถั่วที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกเชิงกรานและสร้างกล้ามเนื้อแล้ว ตอนนี้เราจะมาพูดถึงถั่วอีกชนิดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันหากท่านต้องการรักษาความปลอดโปร่งของจิตใจและการไหลเวียนโลหิตที่ราบรื่นนั่นคือวอลนัทถั่วชนิดนี้ซึ่งมีรูปร่างคล้ายสมองมนุษย์ยังเป็นผู้พิทักษ์พลังชีวิตของสมองและความแข็งแกร่งของผู้ชายวัย 60-70 ปีอีกด้วยมีผู้ชายไม่น้อยที่มาหาดิฉันพร้อมกับบ่นเรื่องที่ลืมไม่มีสมาธิและหมดความสนใจในความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยามันรู้สึกเหมือนสมองไม่ได้เชื่อมต่อกับร่างกายอีกต่อไปดิฉันมักจะยิ้มและถามว่าคุณเคยกินวอลนัทไหมคะคำถามง่ายๆที่เปิดเส้นทางสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นเดียวกับคุณสมพงษ์อายุ 72 ปีจากจังหวัดนครราชสีมาหลังจากที่ดิฉันแนะนำให้เขาทานวอลนัท 6 เม็ดทุกวันเป็นประจำในเวลาเพียง1 เดือนเขากล่าวว่าผมรู้สึกว่าความคิดของผมปลอดโปร่งขึ้น นอนหลับสนิทขึ้นและตื่นเช้ามามีชีวิตชีวามากกว่าตอนที่ผมยังทำงานอยู่เสียอีก เหตุผลก็เพราะวอลนัทอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 จากพืชและโพลีฟีนอล ซึ่งเป็นสารประกอบ2ชนิดที่สามารถเสริมสร้างการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาท ทำให้สมองตอบสนองและเฉียบแหลมอยู่เสมอ การศึกษาในปี 2015 จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแอนเจลิสแสดงให้เห็นว่าผู้ที่รับประทานวอลนัทเป็นประจำมีหน้าที่การรับรู้ที่สูงกว่าผู้ที่ไม่ได้รับประทาน นอกจากนี้วอลนัทยังมีอาร์จินีนซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยสนับสนุนการผลิตไนตริกออกไซด์ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวและเลือดไหลเวียนไปยังอวัยวะสำคัญต่างๆได้อย่างราบรื่นขึ้นรวมถึงอวัยวะสืบพันธุ์ด้วยงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน Biology of Reproduction ในปี 2012 ยังยืนยันว่าอาหารที่มีวอลนัทสูงสามารถปรับปรุงคุณภาพของสเปิร์มและภาวะเจริญพันธุ์ตามธรรมชาติในผู้ชายได้ไม่เพียงเท่านั้นวอลนัทยังช่วยให้คุณนอนหลับสนิทขึ้นด้วยปริมาณเมลาโทนินตามธรรมชาติเมื่อคุณนอนหลับเพียงพอระดับเทสโทสเตอโรนจะถูกฟื้นฟูอารมณ์จะคงที่และคุณจะมีพลังงานที่สมบูรณ์มากขึ้นสำหรับวันถัดไปการศึกษาจาก Nutrition Journal ในปี 2013 ระบุว่าการบริโภควอลนัทก่อนนอนสามารถปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับในผู้สูงอายุได้ด้วยความสามารถในการกระตุ้นฮอร์โมนการนอนหลับตามธรรมชาตินอกจากนี้การบริโภควอลนัทเป็นประจำยังสามารถปรับปรุงการประสานงานของร่างกายซึ่งเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันในการรักษาความมั่นใจและความสบายในระหว่างช่วงเวลาใกล้ชิดกับคู่ครองวิธีการบริโภคนั้นง่ายมา ก็ในแต่ละวันเพียงแค่รับประทานวอลนัทประมาณ 5-7 เม็ดเลือกชนิดที่ไม่ใส่เกลือและไม่ปรุงรสท่านสามารถรับประทานในตอนเช้าพร้อมกับผลไม้หรือก่อนนอนเพื่อช่วยผ่อนคลายและปรับปรุงการนอนหลับอย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการย่อยอาหารหรือกำลังรับประทานยาละลายลิ่มเลือดควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะรับประทาน นับเป็นประจำท่านเคยขี้ลืมหงุดหงิดง่ายหรือมีสมาธิสั้นในช่วงนี้หรือไม่ บางทีสมองของท่านอาจกำลังขาดสารอาหารโดยไม่รู้ตัวและถ้าใช่ทำไมไม่ลองเริ่มตั้งแต่วันนี้ด้วยวอลนัทเพียงกำมือเล็กๆในแต่ละวันล่ะ วอลนัทแม้จะดูเงียบๆแต่ก็เป็นพันธมิตรที่ทรงพลังสำหรับผู้ชายในวัย 70 ปีเพื่อรักษาความปลอดโปร่งของจิตใจความมั่นคงทางอารมณ์และความมีชีวิตชีวาตามธรรมชาติโดยไม่ต้องพึ่งยาถ้าอัลมอนด์เป็นเพื่อนคู่คิดสำหรับกระดูกและการไหลเวียนโลหิตและวอลนัทบำรุงสมองและพลังงานแล้วก็พิสตาชิโอก็คือกุญแจสำคัญในการรักษาความดันโลหิตให้คงที่ควบคุมอารมณ์และทำให้ดวงตาของท่านสดใสในทุกๆวันพิสตาชิโอเม็ดเล็กสีเขียวนุ่มไม่เพียงแต่อร่อยเท่านั้นแต่ยังเป็นสมบัติที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ชายวัยเกิน 60 ปีอีกด้วยการศึกษาที่ตีพอ อินในวารสาร Nutrients ในปี 2020 แสดงให้เห็นว่าชายสูงวัยที่รับประทานพิสตาชิโอเป็นประจำมีการมองเห็นที่คมชัดขึ้นและการตอบสนองต่อแสงสลัวที่เร็วขึ้นไม่ใช่แค่การมองเห็นที่ชัดเจน แต่ยังรวมถึงการมองเห็นซึ่งกันและกันด้วยความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งของความจริงใจและอารมณ์พิสตาชิโอยังเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ชายที่ เป็นโรคความดันโลหิตสูงซึ่งเป็นสาเหตุเงียบๆที่ลดการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะเพศด้วยปริมาณโพแทสเซียมตามธรรมชาติที่สูงและโซเดียมต่ำถั่วชนิดนี้จึงช่วยควบคุมความดันโลหิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ การศึกษาในปี 2010 จาก American Journal of Clinical Nutrition พิสูจน์ว่าชายอายุ 40-70 ปีที่รับประทานพิสตาชิโอ 100 กรัมทุกวันเป็นเวลา 3 สัปดาห์ มีสมรรถภาพทางเพศดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากการไหลเวียนของเลือดราบรื่นและเป็นธรรมชาติมากขึ้นไม่เพียงเท่านั้นพิสตาชิโอยังอุดมไปด้วยวิตามิน B6 ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ควบคุมเซโรโทนินและโดปามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมน 2 ชนิดที่ควบคุมอารมณ์และความสุขเมื่อฮอร์โมนเหล่านี้สมดุลจิตใจก็จะสงบลงร่างกายมีความมั่นใจมากขึ้น และความใกล้ชิดของสามีภรรยาก็จะรู้สึกสมบูรณะ ยิ่งขึ้นดิฉันจำเรื่องราวของคุณอำนาจอายุ 73 ปี จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เขาเคยบอกว่าเขามักจะรู้สึกเหน อืยและตีตัวออกห่างจากภรรยาทั้งที่ใจยังรักเธออยู่หลังจาก 4 สัปดาห์ของการรับประทานพิสตาชิโอไม่ใส่เกลือ1กำมือทุกเช้าเป็นประจำเขากล่าวด้วยความรู้สึกตื้นตันว่าผมไม่หลีกเลี่ยงภรรยาอีกต่อไปแล้ว ผมมองเข้าไปในดวงตาของเธอและรู้สึกถึงการกุมมือของเธออีกครั้งเหมือนเมื่อก่อนการบริโภคก็ง่ายเช่นกันรับประทานพิสตาชิโอไม่ใส่เกลือประมาณ 30-40 เม็ดต่อวันแบ่งเป็น 2 มื้อคือตอนเช้าพร้อมกับผลไม้หรือโยเกิร์ตและตอนบ่ายเป็นของว่างเบาๆหลีกเลี่ยงพิสตาชิโอที่คั่วด้วยเกลือหรือปรุงรส เพราะจะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นและลดประโยชน์ของมันลง หากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับไตหรือต้องรับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมต่ำควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานเป็นประจำดังนั้นท่านสุภาพบุรุษที่เคารพหากช่วงนี้ท่านรู้สึกสูญเสียความผูกพันกับภรรยาไม่ใช่เพราะความรักจืดจางแต่เพราะร่างกายไม่ตอบสนองเหมือนเคยลองเริ่มต้นด้วยพิสตาชิโอหนึ่ง งกกำมือทุกวันเพราะเมื่อดวงตากลับมาสดใสการไหลเวียนของเลือดราบรื่นและอารมณ์กลับมาพลังชีวิตของผู้ชายก็จะฟื้นคืนมาพร้อมกับอ้อมกอดอันอบอุ่นในทุกเช้าท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่เคารพก่อนที่ดิฉันจะจบวิดีโอในวันนี้ขออนุญาตฝากเรื่องสำคัญหนึ่งเรื่องเปรียบเสมือนข้อความจากเพื่อนเก่าที่ห่วงใยสิ่งที่ดิฉันได้แบ่งปันในวิดีโอนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และสร้างความตระหนักรู้เท่านั้นไม่ใช่การทดแทนคำปรึกษาทางการแพทย์ส่วนบุคคลเพราะทุกคนมีสภาพร่างกายที่แตกต่างกันแม้แต่ถั่วบางชนิดที่ดูเรียบง่ายก็จำเป็น ต้องเลือกอย่างระมัดระวังหากท่านกำลังรับการรักษาโรคต่างๆเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงคอเลสเตอรอลสูงหรือความผิดปกติของไตโปรดปรึกษาแพทย์ของท่านเสมอก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงอาหารการกินถั่วบางชนิดมีโพแทสเซียมสูงซึ่งอาจไม่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคไตหรือหากบริโภคในปริมาณที่ไม่ถูกต้องไขมันในถั่วอาจทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นส่งผลต่อความดันโลหิตและระดับน้ำตาลได้รับฟังร่างกายของท่านสังเกตทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆและอย่าลังเลที่จะถามแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่วันนี้เราไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องถั่วแต่ยังพูดถึงการรักษาสุขภาพการรักษาศักดิ์ศรีของตนเองและการรักษาความอบอุ่นของความรักฉันสามีภรรยาในวัยชราคุณสมศักดิ์เคยรู้สึกว่าเขาจะไม่มีวันฟื้นตัวคุณบุญมาเชื่อว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นอาหารชั้นสูงแต่กลับทำให้สุขภาพของเขาทรุดโทรมลงอย่างฮวบฮาบโดยไม่รู้ตัวและในที่สุดเราก็ได้ตระหนักร่วมกันว่าอัลมอนด์วอลนัท พิสตาชิโอถั่วเม็ดเล็กๆเหล่านี้สามารถช่วยฟื้นฟูพละกำลังความมั่นใจและความใกล้ชิดได้อย่างเป็นธรรมชาติหลังอายุ 60 ปีวัยชราไม่สามารถขัดขวางความรักได้แต่การขาดความรู้สามารถทำลายความสัมพันธ์อันมีค่านั้นไปได้อย่างเงียบๆดังนั้นจากถั่วทั้ง 6 ชนิดที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้มีชนิดไหนที่ท่านยังคงบริโภคอยู่ บ้าง ชนิดไหนที่ท่านไม่เคยให้ความสนใจเลย กรุณาแบ่งปันในช่องแสดงความคิดเห็น เพราะจากเรื่องราวของท่านผู้อื่นก็อาจได้รับความช่วยเหลือและเห็นแสงสว่างได้เช่นกันขอบคุณท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับฟังขอให้ทุกเช้าที่ท่านพบเจอเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมายและความรักอยู่เสมอ